ในกล้องระดับกลางถึงท็อปตอนนี้นะครับของทาง Sony เนาะก็จะมีให้เราเลือกนะครับอยู่ประมาณ สอง รุ่นที่เรารู้กันเลยครับ รุ่นแรกนะครับถ้าเป็นพูดถึงตัวท็อปเนาะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยครับ Sony เอ หกพันเจ็ด นะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นใหม่ล่าสุดที่อ่ะตัวเนี้ยมันจะเน้นไฮบริดใช่ปะแต่ตัวนี้นะครับมันจะเน้นในงานวิดีโอล้วนๆเลยก็คือเจ้าตัวนี้ครับ Sony ZV-E เท็น Mark ทู นะครับก็หลักๆ on base นะครับทั้ง สอง ตัวใช้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกันนี่คือเจ้าตัว บี เอส ไอ CMOS ยี่สิบหก ล้านพิกเซล แต่ detail ต่างๆนะครับมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรเลย จะแตกต่างยังไงนะครับควรเลือกซื้อตัวไหนคลิปนี้นะครับผมมาให้คำตอบครับ แต่ต้อง disclaimer กันก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นการเปรียบเทียบที่เน้นนะครับในการเปรียบเทียบสเปคบวกเล่าสิ่งที่เราเคยใช้งานมาว่าเฮ้ยหลังจากใช้งานมาทั้ง สอง ตัวนะครับมันมีประสบการณ์การใช้งานนะครับเมื่อพูดถึงสเปคแล้วนะครับมันจะเป็นอย่างไรบ้างครับเพราะอย่าง เอ หกพันเจ็ด ตัวนี้ใช่ป่ะก็เป็นกล้องตัวหนึ่งนะครับที่ผมซื้อมาใช้งานจริงส่วนตัวนี้ผมก็ยืมมานะครับในการใช้รีวิวสักระยะหนึ่งแล้วนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับมาดู body นะครับเปรียบเทียบกันทั้ง สอง ตัวนี้กันก่อนนะครับทั้ง สอง ตัวใช้สามารถใช้เลนส์นะครับเจ้าตัว Sony E-mount นะครับได้ทั้งหมดเลย body E เท็น Mark ทู นะครับอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง กรัมสำหรับไม่รวมแบตเตอรี่ไม่รวม เอส ดี card นะครับถ้ารวมอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัม ส่วน เอ หกพันเจ็ด นะครับเขาเคลมว่า body อย่างเดียวนะครับ สี่ร้อยเก้า กรัม ถ้ารวมแบตเตอรี่นะครับรวม เอส ดี card อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสาม กรัมนั่นเองครับ body ทั้ง สอง ตัวมีความผมว่าผิวสัมผัสไม่ได้ต่างกันมากแต่เจ้าตัว หกพันเจ็ด นะครับ มันจะมี Weather Seal มาให้ในตัวก็คือรองรับนะครับ การใช้งานที่สมบุกสมบันมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตัว grip เอ หกพันเจ็ด นะครับ ก็ต้องบอกว่าหนากว่าชัดเจนนะครับ แม้ว่าจะใช้เจ้าตัวแบตเตอรี่แบบเดียวกัน ด้านบนตัวนี้นะครับ นี่ก็ตัวเนี้ย เอ ซี วี เท็น ใช่ป่ะ ก็จะเน้นนะครับ เป็นสวิตช์ในการปรับโหมดภาพนิ่งวิดีโอ slow motion ตรงนี้แต่ถ้าเป็น หกพันเจ็ด ก็จะเป็นสไลด์นะครับทางด้านหลัง มีโหมดปรับโหมดต่างๆ เอ พี เอส เอ็ม ตรงนี้สะดวกกว่ามากๆ ตรงนี้นะครับมีปุ่ม Record Video นะครับเหมือนกันมี Dial ตรงนี้เหมือนกันด้านหลังแต่ อี วัน ทู จะไม่มี Dial ด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยก็จะมีทั้งเปิดปิด แล้วก็เป็นซูม แต่อันเนี้ยก็จะเป็นเปิดปิดอย่างเดียวปุ่มชัตเตอร์องศาผมว่าใกล้กัน แต่อันนี้จะมีความเอียงกว่าเล็กน้อยนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวไมโครโฟนก็จะมีตัวโมดูลนะครับที่มีความดียิ่งกว่าของเจ้าตัว Sony ซี วี เท็น Mark ทู มีมิชูเหมือนกันนะครับก็สามารถใช้งานกับอุปกรณ์ Sony ได้สะดวกมากๆ ด้านหลังครับก็จะเป็นจอที่สามารถพับเซลฟี่ได้ทั้งคู่นะครับความละเอียด หนึ่งจุดศูนย์สี่ ล้านจุดผมว่าคุณภาพค่อนข้างจะใกล้เคียงกันพอสมควรเลย ไม่ได้มีความแตกต่างกันนะครับแบบเป็นนัยยะครับ พอร์ตนะครับของเจ้าตัวนี้ก็จะมีความเป็นแบบยางๆนิดนึงนะครับก็สำหรับผมอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่าอยากชอบเป็นพลาสติกมากกว่ายางๆใช้นานๆผมว่ากลัวมันขาดเนาะก็จะมีพอร์ตนะครับที่เป็นเจ้าตัว ยู เอส บี-C ด้านบน ไมโครโฟน ตรงด้านล่างนะครับเป็นหูฟังแล้วก็ micro เอช ดี เอ็ม ไอ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งแล้วก็ช่องเสียบ เอส ดี card ก็อยู่ด้านข้างเหมือนกันเหมือน หกพันเจ็ดร้อย เลย แต่ก็จะมี layout นะครับที่มีความแตกต่างกันเล็กน้อย อันเนี้ยมันจะเป็นพลาสติกแบบ full system อ่ะ มันจะไม่ได้มียางให้แบบงองแงงงองแงงอ่ะ ไม่ไม่รู้อธิบายยังไงอ่ะ เออ แต่นั่นแหละผมรู้สึกว่าผมชอบของ หกพันเจ็ดร้อย นะครับ material มันดีกว่ามากจริงๆอ่ะ ในราคาที่อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ตัว เอส ดี card นะครับก็ใส่ได้ลักษณะแบบเดียวกันนะครับทั้งคู่เลยไม่ได้มีความแตกต่างกันเนาะสิ่งที่ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งคือ ยู เอส บี-C นะครับพอร์ตด้านบน เนี่ยพอร์ตด้านบนตรงนี้นะครับ ตัว หกพันเจ็ดร้อย เนาะจะรองรับนะครับความเร็วที่ สิบ กิกะบิตนะครับ ส่วนเจ้าตัว อี เท็น Mark ทู จะรองรับความเร็วที่ ห้า กิกะบิตนะครับต่อวินาทีนั่นเองครับ นี่คือความแตกต่างของเจ้าตัว body ทั้ง สอง ตัวครับ แล้วก็อ๋อด้านหลังรวมถึงด้านข้างอีกนิดนึงเนาะ ตัวเนี้ยก็จะมีปุ่มนะครับให้เราสามารถ custom เนาะได้มากกว่าสำหรับเจ้าตัว เอ หกพันเจ็ดร้อย ครับ มาพูดถึงหัวใจหลักกันก่อนนะครับของทั้ง สอง ตัวเนาะก็คือเจ้าตัวเซนเซอร์นั่นเองครับ ทั้ง สอง ตัวอย่างที่บอกครับก็คือใช้เซนเซอร์ บี เอส ไอ CMOS ยี่สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ให้ความใกล้เคียงนะครับคือคุณภาพมันก็เหมือนกันแหละไม่ได้มีความแตกต่างกันนะครับ สิ่งที่มีความแตกต่างกันคือเจ้าตัว Sony ซี วี เท็น Mark ทู ตัวเนี้ยมันจะไม่มีม่านชัตเตอร์ ซึ่งอ่ะผมให้ดูเวลาเรากดถ่ายใช่ปะนี่นะครับ ถ้าเราใช้เจ้าตัว หกพันเจ็ดร้อย ใช่ป่ะเวลาที่เรากดถ่ายรูปอ่ะมันก็จะมีเสียงม่านชัตเตอร์นะครับลงมา แต่ตัวนี้นะครับเวลาที่เรากดถ่ายรูปอ่ะ นี่นะครับ มันก็จะเป็น e-shutter ให้เราแบบกดถ่ายได้เลย มันก็จะเป็นเสียงสังเคราะห์ขึ้นมานะครับ ไม่ใช่เสียงชัตเตอร์จริง ซึ่งถามว่าในการใช้งานจริงมีเอฟเฟกต์อะไรขนาดนั้นไหม ต้องบอกว่ามีเอฟเฟกต์ครับ คือด้วยความที่เวลาเราอ่านข้อมูลเจ้าตัวเซนเซอร์ใช่ปะมันจะอ่านคนละแบบ อันเนี้ยมันจะใช้ม่านนะครับในการสับในการตัดตัวข้อมูลเซนเซอร์ แต่ตัวเนี้ยมันไม่มีทำให้ตัวนี้นะครับ เวลาจริงๆอ่ะเปรียบเทียบก่อน ถ้าเราใช้ e-shutter เหมือนกันนะครับ พวก rolling shutter จะมีความใกล้เคียงกันมาก ไม่ได้มีความแตกต่างกัน แต่เจ้าตัวเนี้ยมันจะช่วยลดนะครับ เจ้าตัว rolling shutter แล้วก็เจ้าตัว anti flicker นะครับ เพราะว่ามันมีเจ้าตัว mechanical shutter มาช่วยในส่วนนี้นั่นเองนะครับ ถ้าใครใช้งานถ่ายภาพรัวๆหนักๆ ภาพเคลื่อนไหวหนักๆนะครับ ตัวนี้ไม่เหมาะครับ แต่ถ้าคุณถ่ายภาพ still ถ่ายในสตูอะไรพวกนี้นะครับ จุกจิกจุกจิกอ่ะ ผมว่าตัวนี้มันก็ยังคงใช้งานได้นะครับสำหรับเจ้าตัว Sony ซี วี เท็น Mark ทู แต่ถ้าใครถ่ายภาพนิ่งจริงจังนะครับไป หกพันเจ็ดร้อย นะครับจะดีกว่ามากๆ แล้วก็เจ้าตัว อี เท็น ตัวนี้นะครับจะไม่มี focus bracketing แล้วก็ตัวนี้ด้วยความ magnetic shutter อย่างเดียวก็สามารถปรับนะครับได้ speed shutter สูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งต่อ แปดพัน แต่ magnetic shutter ตัวนี้อยู่ได้ที่ หนึ่งต่อ สี่พัน แต่ถ้าคุณใช้ e-shutter นะครับก็สามารถขึ้นไปได้ หนึ่งต่อ แปดพัน เช่นเดียวกันนั่นเองครับ เรื่องที่สองนะครับที่จะพูดถึงก็คือในด้านของเจ้าตัวงานวิดีโอ เจ้าตัวงานวิดีโอตัวนี้นะครับสามารถถ่ายวิดีโอที่เจ้าตัว Full เอช ดี เราคงไม่พูดถึงในงานนี้เนาะแต่ทั้ง สอง ตัวสามารถถ่าย Full เอช ดี นะครับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส เหมือนกันเนาะตัวนี้สามารถถ่าย โฟร์ เค นะครับที่ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ เอฟ พี เอส ได้โดยไม่ crop ถ้าเป็น โฟร์ เค ห้าสิบ โฟร์ เค หกสิบ นะครับตัวนี้จะมีการ crop อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง หลายคนอาจจะมองไม่สังเกต ซึ่งผมรู้สึกว่าจริงๆ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับในการใช้งานจริงเนาะแต่ตัวเนี้ย ข้อดีของมันเลยนะครับ อย่างตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น โฟร์ เค ยี่สิบห้า สามสิบ แล้วก็ โฟร์ เค ห้าสิบ หกสิบ แบบไม่ crop มันจะเป็น crop นะครับที่เจ้าตัว โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเอง ซึ่งอันนั้นก็จะ crop ถึง หนึ่งจุดห้า เลย ผมมองว่าทั้ง สอง ตัวถ้าไม่ได้มีการใช้งานหนักอะไรเกินไปนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำงานได้ดีทั้งคู่นะครับ คือผมว่า โฟร์ เค หกสิบ ทั้ง สอง ตัวก็ทำงานได้โอเคนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนอกในการใช้งานครับ แล้วก็ทั้ง สอง ตัวนะครับก็จะมีการสั่นที่เป็น gyro หรือว่าเป็นข้อมูล Data ในเจ้าตัวเนื้อไฟล์ให้ไปประมวลผลนะครับได้ในภายหลัง แล้วก็การสั่นก็เดี๋ยวเราพูดกันสั่นเต็มๆทีหลังเนาะแต่ตัวนี้นะครับก็จะมีการสั่นที่เป็นเจ้าตัว Active ส่วนตัวนี้นะครับก็จะมีการสั่นแค่เจ้าตัว Active นะครับเช่นเดียวกัน แล้วก็เรื่องถัดไปนะครับเจ้าตัวนี้นะครับจะมีเจ้าตัว Cinewalk มาให้นะครับมันก็จะเป็นเหมือน Frame Maker นะครับให้เราสามารถถ่ายวิดีโอลักษณะที่ใกล้เคียง ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ได้นะครับแต่ตัวนี้สิ่งที่มันจะเพิ่มให้เข้ามานะครับจะไม่มีเจ้าตัว Cinewalk เนาะแต่จะเป็นนะครับในส่วนของเจ้าตัว Auto Framing เพราะตัวเนี้ย หกพันเจ็ดร้อย นะครับจะมีชิป เอ ไอ ในตัวทำให้มันสามารถ track ได้นะครับว่าเฮ้ยเราต้องการเฟรมนะครับอยู่ประมาณไหนนั่นเอง อันนี้เนาะก็คือความแตกต่างนะครับของทั้ง สอง ตัวในด้านของงานวิดีโอแบบเล็กๆ น้อยๆ นั่นเองครับ ตัวต่อไปก็คือเจ้าตัว A หกพันเจ็ดร้อย ตัวนี้นะครับจะมีเจ้าตัว อี วี เอฟ ในตัวทำให้เราสามารถส่องนะครับนี่ได้เลย แล้วก็ผมว่าใน งาน indoor มันอาจจะไม่ได้ต่างเท่าไหร่เนาะแต่ในงาน outdoor นะครับ อี วี เอฟ ในวันนี้ก็ยังคงจำเป็นอย่างที่สุดไม่ว่าจะเป็นกล้องตัวไหนก็ตาม มียี่ห้อเดียวที่ผมให้การยกเว้นนะครับก็คือด้านของเจ้าตัว Fujifilm นั่นเอง ผมว่าโอเคนะ ในด้านของ Fujifilm แต่ยี่ห้ออื่น ไม่ว่าจะเป็น Pana เอยหรือว่าจะเป็น Sony เอยผมว่ายังไงก็ต้องมี อี วี เอฟ นะครับให้เราสามารถใช้งานได้แบบสบายใจเนาะอันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เอออยากจะพูดถึงว่า แม้ว่ากล้องในวันนี้จอมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่อย่างไรดีนะครับ การมี เอ วี เอฟ นะครับมันก็ดีกว่านั่นเองครับ ต่อไปคือกันสั่นตัวเนี้ยนะครับ หกพันเจ็ดร้อย จะมีระบบกันสั่นภายในเจ้าตัว body แต่ อี วี ซี วี สิบ Mark ทู จะไม่มี ซึ่งอันนี้นะครับเวลาที่คุณเดินถ่ายหรือว่าคุณถือถ่าย มันช่วยเยอะจริงๆนะเว้ยเวลาที่คุณใช้ เอ หกพันเจ็ดร้อย อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถ้ารู้เรื่องก็อยากให้คนที่ต้องการถือถ่ายหรือรู้เนอะว่าสไตล์ตัวเองถ่ายอะไรนะครับ concern เอาไว้ว่าคุณจำเป็นนะครับต้องอัพขึ้นมา เอ หกพันเจ็ดร้อย ในส่วนนี้หรือไม่ครับ เรื่องต่อไปที่จะพูดถึงนะครับก็คือในด้านของระบบโฟกัสนั่นเองครับ ทั้ง สอง ตัวเป็น Fast Hybrid เอ เอฟ นะครับเป็น Federation จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า จุดครับ แต่อย่างที่บอกไปครับเจ้าตัวนี้มี เอ ไอ เนอะทำให้สามารถโฟกัสนะครับแยกแยะวัตถุต่างๆนะครับได้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถจับนะครับพวกเครื่องบิน พวกมอเตอร์ไซค์พวกรถยนต์นะครับได้แยกชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ตัวนี้ก็สามารถ ไอ เอ เอฟ นะครับ tracking พวกคนนะครับรวมถึงสัตว์ได้ ก็จริงๆตัวนี้ก็ถือเป็นมาตรฐานที่ดีแค่เจ้าตัว เอ หกพันเจ็ดร้อย นะครับมีความฉลาดแล้วก็รวดเร็วกว่านะครับแต่อย่างไรดีครับถ้าเรามองกันแฟร์ๆเนาะผมว่าเจ้าตัวนี้ ถ้าในงานด้านงานวิดีโอ in-house production อะความเร็วโฟกัสความฉลาดโฟกัสตัวนี้นะครับผมว่าเพียงพอละแค่ตัวนี้มันดีกว่า มากๆ นั่นเองนะครับ อื่นๆ สิ่งที่มันเหมือนกันนะครับก็คือทั้ง สอง ตัวเนาะสามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้แบบไม่จำกัดเวลาจนกว่ามันจะ heat หรือเมมตัดนะครับหรือว่าแบตเตอรี่หมดนั่นเอง ทั้ง สอง ตัวครับรองรับ Michu นะครับก็คือถ้าคุณมีไมค์ของ Sony ใช่ปะที่รองรับนะครับ Michu ก็สามารถเสียบแล้วก็ใช้งานได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องต่อสายนั่นเองครับ ทั้ง สอง ตัวนะครับสามารถรัวแบบ สิบเอ็ด เอฟ พี เอส ได้นะครับแต่ก็จะมี buffer ในการใช้งานที่มีความแตกต่างกันตัว หกพันเจ็ดร้อย ก็จะมี buffer ในการใช้งานมากกว่าครับ ต่อไปคือรองรับนะครับเจ้าตัว Wi-Fi ห้า กิก ทั้งคู่ก็สามารถใช้กับ Creator App นะครับได้อย่างรวดเร็วทั้งคู่มีปัญหาเล็กๆน้อยๆทั้งคู่นะครับไม่ได้มีความแตกต่างกันเรื่องนี้ ทั้ง สอง ตัวนะครับสามารถทำเจ้าตัว ยู เอส บี Streaming ก็คือสามารถเอาตัวเนี้ยนะครับทั้ง สอง ตัวเสียบเข้าคอมได้นะครับแล้วก็มาตรฐาน Full เอช ดี ยี่สิบห้า สามารถทำงานนะครับได้ทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ มี Creative Look นะครับสามารถใส่ LUT ได้เหมือนกันแบตเตอรี่เป็น เอฟ แซด หนึ่งร้อย เหมือนกันเนาะก็นั่นแหละครับอ่าเป็นเรื่องหลักๆนะครับความแตกต่าง แม้ว่าเจ้าตัว Sony ซี วี เท็น Mark ทู นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ให้ความคุ้มค่าค่อนข้างจะสูงเนาะแต่ต้องบอกครับสุดท้ายตัวท็อปก็คือตัวท็อปมันก็มีความแตกต่างให้เรานะครับใช้งานอ่าที่ไม่ได้พูดถึงเมื่อกี้เนาะก็จะมีเจ้าตัว Dial ที่ตรงนี้มีนะครับแล้วก็ มี grip นะครับที่มันดีกว่านะครับมี Material ดีกว่ามี Weather Seal มี อี วี เอฟ นะครับมีกันสั่นก็คือหลักๆอ่ะมันค่อนข้างจะดีกว่า ผมว่าตัวนี้มันชนะในแง่ความแบบ user friendly ใช้งานง่ายนะครับ มีฟีเจอร์ที่เหมาะกับมือใหม่มากกว่านั่นเองนะครับ เรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับ ก็คือในด้านของค่าตัวนั่นเอง ตัวนี้ราคาเปิดตัวมานะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับเจ้าตัว body เนอะวันนี้ครับสามารถหาได้ในช่วงประมาณ สี่หมื่น ต้นๆนะครับถึง สี่หมื่น กลางๆ สามารถหาได้ละสำหรับตัวนี้ ตัวนี้นะครับเปิดตัวมา สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับเจ้าตัว body แล้วก็ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับพร้อมเลนส์ kit ที่เป็นเวอร์ชันใหม่ ตัวนี้นะครับถ้าพร้อมเลนส์ kit อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ นี่คือความแตกต่างของราคาก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับว่าเฮ้ยสำหรับงานตัวเอง ซี วี เท็น Mark ทู พอไหมมีข้อจำกัดอะไรที่รู้สึกว่าอยากปลดล็อกไหม ซึ่งถ้าอยากใช้งานวิดีโอจริงจังอยากถ่ายภาพนิ่งนะครับจริงจังเลยข้างนอกด้วยอะไรด้วยนะครับผมว่า เอ หกพันเจ็ดร้อย ก็ยังตอบโจทย์นะครับในการใช้งานกว่านั่นเองครับถามว่าคุ้มค่าไหมก็ตอนนี้ผมถือ หกพันเจ็ดร้อย แล้วก็ไม่ได้มี plan จะขายไปตัวนี้แหละครับก็ลองกันไปดูครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe โนให้ช่อง The Peak ของผมด้วยส่วนวันนี้ผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ